สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าเป็นยุคกลางนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยสุกคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิดิเจผงตรีนิสิงเห นะครับ เนื้อ ผิวมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆเป็นวันหน้าผิวมะกอกสุกตามที่อาจารย์ เตรียมประไว้ได้กล่าวไว้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ยดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างก่อนนะครับ ให้ดูภาพองค์เต็มองค์เดี๋ยวเราค่อยเข้าเครื่องขยาย กำลังสูงดูไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆดูขอบข้างนะครับพระแท้ เห็นเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยคือเขา พระยุคกลางก็ร้อยห้าสิบปีนะครับเพื่อนๆคือเขาก็จะแตกปีแยกอย่างนี้เลยครับ ดูดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาเนื้อบอบช้ำนะครับนี่เพื่อนๆ เนื้อเนื้อบอบช้ำนะครับเหมือนเนื้อคนแก่นะครับเนี่ย ไม่ถึงกับเป็นเนื้อเน่านะครับตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกแต่ว่าเป็นเนื้อเนื้อที่บอบช้ำเห็นไหมครับเนื้อคนแก่นะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูมุมด้านบน ขอบข้างด้านบนเห็นไหมครับ ดูแต่ละข้างเห็นไหมครับ ดูแต่ละข้างดูแต่ละจุด งามไหมครับเนี่ย ไร้ที่ติเลยนะครับเนี่ย แต่ละจุดแต่ละมุม สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ คือมันต้อง ต้องธรรมชาติเป็นคนสรรสร้างนะครับเพื่อนๆเราจะไปเร่งเร้าเราจะไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปทำอะไรมา เราก็มองออกนะครับ ถ้ามองออกพ่อใหญ่มหาเชื่อนะครับเชื่อในองค์ความรู้ของเพื่อนๆยังไงเราก็รู้นะครับ เห็นนะครับดูพระอุระหรือหน้าอกนะครับดูช่วงแขน รักแร้ดูฐานแซมแต่ละฐานเห็นไหมครับ ดูเส้นเนี่ยแซมขึ้นมางอกเงยขึ้นมา ดูองค์พระก็บึกบึนสุขุมคัมภีรภาพ ใน ในซุ้มระฆังเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยท่านก็จะม้วนเห็นไหมครับ ม้วนเนื้อนี่แตกนะครับ แตกปีแยกเข้าหากันเลยนะครับเนี่ย <coughs> หาชมค่อนข้างลำบากนะครับลักษณะอย่างนี้ เป็นผิวมะกอกสุก อย่างท่านแยกออกมาผิวมะกอกสุก ผิวแตกลายไข่นกประหลอด สีมันปู สีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทอง สีแตกลายสังคโรคแตกลายงาแตกรากผักชีแตกลายงาช้าง คือหลากหลายวัณณะนะครับเพื่อนๆ อาจารย์ตรีมาไว้ท่านได้กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ เราเราดูองค์นี้สิครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูร่องรอยแล้วจับนี่เย็นมือนะครับเพื่อนๆนี่จับเย็นมือ หนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับเดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูง ดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็น เห็นความงามที่ แตกต่างนะครับ สามารถแยกแยะได้ด้วยตัวของเราเนี่ยเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาดับ ดับแสงจากแฟกแล้วนะครับนี่ เรามาดูแสงจากธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย แสงจากธรรมชาติของท่านเห็นไหมครับ แสงจากธรรมชาติ เราก็จะเห็นความงามแบบ อีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ คิดเสียว่าเรามาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็ ไม่ใช่เซียนพระนะครับแต่เพียงว่าผู้ที่ชื่นชอบใน ในองค์พระสมเด็จ นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงจึงได้ลงทุนเป็นบางส่วนนะครับ หาแม่เหล็กมาหากล้องขยายกำลังสูงมา ซึ่งมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เราเอามาแล้วเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ แต่จุดหมายของเราก็คือเพื่อที่จะศึกษาพระ สะสมพระ ตามยุคตามสมัยตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อนๆเราดูกันนะครับ ดูองค์นี้นะครับเพื่อนๆ เราเห็นเป็นไงครับเนี่ย เพื่อนๆดูดูการปลีกแยกของเขาเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนหวายผ่าซีกที่ครูบาอาจารย์ว่าแล้วก็ดูดูเนื้อพระเป็นไงครับ เนื้อพระ <coughs> เนื้อพระละเอียดมากเลยนะครับปูน ปูนเปลือกหอยสุกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็น ปูนเปลือกหอยนะครับขาวนะครับขาวเหมือนสำลีเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราเอา เอาไปเผาแล้วเอามาบดเนี่ยเพื่อนๆศึกษาดูในในโลกโซเชียลได้นะครับใน ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาก็มีนะครับปูนเปลือกหอยเนี่ยเขาก็มีให้ดูนะครับ ขาวเหมือนสำลีเลย แต่เพื่อเข้าสู่กระบวนการเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเนี่ย ดูขอบข้างเห็นไหมครับ คือคือเขาม้วนเข้านะครับ ที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเนื้อ เนื้อสมเด็จวัดระฆังในซุ้มระฆังก็จะม้วนเข้าเห็นไหมครับลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ดูทุกจุดเลยนะครับอย่างเงี้ย ดูการปีแยกของท่าน ดูความฉ่ำแต่ละองค์เขามีวรรณะไม่เหมือนกันหรอกครับ มวลสารออกจากหม้อเดียวกันเนี่ย เมื่อคนที่ เอาพระเครื่องใส่บล็อกพิมพ์เนี่ยก็ก็ใส่แบบลักษณะเดียวกัน แต่เวลาผ่านมาเป็นร้อยปีเนี่ย เขาอยู่ต่างที่ต่างมุมเขาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆงามนะครับเนี่ย ดูประพัก เกศถ้าเราสังเกตเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเกศเกศเขาเนี่ยเขาจะเอียงนะครับ ท่านจะเอียงไปทางด้าน ด้านซ้ายเรานะครับซ้ายเราฝาองค์พระเอียงไปด้านนี้นะครับ พระพักก็ปีแยก <coughs> ลักษณะองค์นี้มีติ่งหูลำไรนะครับเพื่อนๆนี่มีหูข้างเดียว ติ่งหูข้างเดียวมองลำไรดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับไหลตกทั้งสองข้าง เพื่อนดูหน้าอกท่านทีครับเป็นไงครับเนี่ยหน้าอก ดูหน้าอกเป็นไงครับเราส่องดู เราดูทุกมุมเลยนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย สีผิวมะกอกสุกพ่อใหญ่มหาเนี่ยอยู่บ้านนอกเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ เดือนสิบสองนี่หน้าเกี่ยวข้าวแม่ให้ไปเก็บ ผลมะกอก เพื่อที่จะมาตำส้มตำช่วงเกี่ยวข้าวนี่ นี่แหละครับมะกอกสุกก็เป็นผิวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเขาถ้าเขาสุกเต็มที่นะครับ แต่ที่เขามาขายที่ตลาดสดที่เราเห็นนะครับ สามลูกสิบบาทนะครับมะกอกสุก สามลูกสิบบาทนั้นคือมะกอกยังไม่สุกนะครับเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าพ่อใหญ่มหาพูด มะกอกสุกแต่ทำไมไปซื้อมะแม่ให้ไปซื้อ หรือเราเห็นมะกอกสุกที่แม่ค้าขายตลาดสดไม่เห็นเป็นสีผิวอย่างนี้นั่นคือมะกอกดิบ คือเขาเอามาใส่แพ็คขายเพื่อจะให้สุกในภายหลังนะครับ ออกเขียวเลยนะครับ มะกอกเขียวนะครับ แต่ถ้าเขาสุกเราจะเป็นสีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมะกอกสุกเพื่อนๆลองให้มันสุกเองนะครับ บางลูกเข้มมากเลยนะครับ บางลูกเข้มสีเข้มอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย สีเข้มอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสีเข้มอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยสีเข้มอย่างนี้เลยนะครับบางลูกอ่ะถ้าสุกจริง เพื่อนๆดูด้านใน เพื่อนๆดูด้านในนะครับเป็นไงครับ คลาสสิกไหมครับเนี่ย คลาสสิกมากนะครับพวกเนี้ย สวยงาม ไร้ที่ติเลยนะครับเพื่อนๆมันคลาสสิกนะครับมองดูมุมไหนมันก็แบบ คลาสสิกนะครับเพื่อนๆคลาสสิกดูดูเส้นแซมขึ้นมานะครับ แต่ละเส้นแต่ละฐาน บ่งบอกถึงการทนุบำรุงนะครับทนุบำรุงค้ำจุนพระศาสนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำให้พระศาสนามีอายุเป็น พันๆปี เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูนะครับเนี่ย สวยงามไหมครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านด้านหลังนะครับเพื่อนๆดูด้านหลัง ดูด้านหลังท่านนะครับเนื้อเนื้อมะกอกสุก แล้ว การเกิดขึ้นของลักษณะก้อนมวลสารนี่ไหมครับเพื่อนๆเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เขาก็จะไม่ไม่เรียบตึงนะครับ มนทื่อเลยนะครับไม่เรียบตึง มีรอยนอนด้นด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อองค์นี้รูพุนเลยนะครับเพื่อนๆเนื้อเนื้อดิพุนขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อนๆดูผิวพระสิครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านเซียนบางท่านนี่ ต้องการจะได้พระสมเด็จที่มีเนื้อลักษณะนี้นะครับ หนึกนุ่มแน่นแกร่งหน่วงมือนะครับไม่หนักไม่เบาหน่วงมือดีนะครับจับแล้วนี่หน่วงมือนะครับเพื่อนๆงามมากนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆที่นี่ เป็นไงกับด้านข้าง ดูเนื้อนะครับ ดูผิวพรรณของท่าน ก็เหมือนคนลูกแฝดเนี่ยครับเพื่อนๆออกมาจากท้องแม่เนี่ยยังไม่เหมือนกันนะครับ พระออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกันมวลสารหม้อเดียวกันเนี่ย คนกดพระพิมพ์แกะมาวางยังไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูสิครับ งามมากงามคลาสสิกนะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับเนี่ย ดูร่องรอยสิครับเพื่อนๆ ร่องรอยการการปีแยกการแตกของท่านนะครับเนี่ย สวยงาม ดูแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เรามาดู ขอบก้านหมุนด้านบนบ้างนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆดูเนื้อจริงๆท่าน บาดตาบาดใจไหมครับเพื่อนๆนี่ฉ่ำเลยนะครับ เป็นคราบน้ำว่านติดอยู่ในองค์พระเลยนะครับ และนี่ฉ่ำมากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับเพื่อนๆสวยไหมครับเราเห็นเป็นคราบ ลักษณะคราบแคลไซต์นะครับเนี่ย ในรอยปีกแยกนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย ดูดูความเป็นธรรมชาติของท่านดูเส้นนะครับ อย่างเงี้ย เลียนแบบเนี่ย พระเจ๊พระปลอมพระโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆถึงจะฝีมือมายังไงเนี่ยถ้าเรามองรูปแบบของธรรมชาตินะครับคนทำ พ่อใหญ่มหาเนี่ยเป็นเป็นนักโบราณคดีนะครับเพื่อนๆสอนด้านประวัติศาสตร์ปรัชญาโบราณคดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมองแบบ มองแบบวิชาการนะครับเพื่อนๆเอาเอาง่ายๆคือ เอามือมาทำ ทำแล้วเอาไปเข้าห้องอบแช่ทอดเวฟตากมาเนี่ย คือมันมองออกนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็ก็มีเยอะนะครับไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดร้อยนะครับองค์นะครับที่เอามา ที่อยู่ในตะกร้าในบ้านเนี่ยครับ คือคือเก็บมาหมดแหละครับ แหล่งไหนที่เขามีที่เขาขายที่เขาปล่อยที่เขา ทำไปซื้อมาไปเอามานั่งศึกษาดูแล้วก็ บอกได้นะครับ แต่ที่ พ่อใหญ่มหาไปเจอกับชาวบ้านไปรับมาอย่างเงี้ย ก็คือต้องไปเอากับชาวบ้านจริงๆคนเฒ่าคนแก่เขามีอยู่เขาครอบครองไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูดูสิครับดูดู รักแร้ท่านเลยครับเป็นไงครับ อย่างเงี้ยจะทำได้ยังไงครับเพื่อนๆดูขา ดูฐานแซม ดูเส้นแต่ละเส้นสิครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย แต่ไอ้พวกที่ ที่รับความจริงไม่ไหว รับความจริงไม่ไหว สู้ความจริงไม่ได้พวกนั้นเขาก็จะ มีเรื่องเล่าไปจนได้แหละครับ แต่ความจริงก็คือความจริงนะครับเพื่อนๆประโยคนี้ ความจริงก็คือความจริงพระแท้อยู่กับชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยก็คือก็คือพระแท้นะครับ ถูกต้องไหมครับอย่างเงี้ย พระแท้เนี่ยอย่างเงี้ยท่านอยู่ไหนท่านก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าให้ ถ้าให้พวกเซียนดูนะครับ เซียนดูเขาไม่เคยเห็นนี่ครับอย่างเงี้ยเขาไม่เคยจับ ที่เขาเขาขายภาพไปเขาก็ขายในมุมมองขายในแบบ ขายในสภาพที่เขาเคยเห็นมาเคยทำมา ถ้าเขาไปจับพระแบบอื่นเขาก็ขายไม่ได้ ก็ถูกแล้วนี่ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะทำใจมายอมรับในกลุ่มของพวกเรา พระแบบบ้านๆอย่างเงี้ยมันทำใจลำบากเพราะเขาเป็นธุรกิจเขาไม่ได้เลื่อมใสศรัทธา เหมือนเรานะครับเพื่อนๆเขาก็เป็นนักธุรกิจขายพระคนหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับเขาสู้เราไม่ได้หรอกครับเราสู้เรื่องเงินทองเขาไม่ได้แต่เขาสู้เรื่องศรัทธาเราไม่ได้นะครับ เงินทองมันสิ่งสมมุติสิ่งตรรกะในการใช้ ในสังคมปัจจุบันเท่านั้นเองเงินทองอ่ะ แต่คุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันประเมินออกมาไม่ได้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ